อย่าโกงเวลาปัจจุบันด้วยการทุกข์ล่วงหน้า หลายคนนะคะชอบคิดไปไกลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น รู้ไหมคะว่าการคิดฟุ้งซ่านและการคิดไปก่อนล่วงหน้านี่แหละที่บั่นทอนความสุขที่เราควรจะมีให้ลดน้อยลง บางทีเราอาจจะใช้ชีวิตได้ง่ายดายกว่านั้นด้วยซ้ำค่ะ แต่เพราะความคิดความกังวลนี่แหละทำให้สิ่งที่น่าจะง่ายกลายเป็นสิ่งที่ยุ่งยาก ถ้าความคิดบางอย่างที่ยิ่งคิดยิ่งทำให้กังวล ยิ่งไม่มีความสุข ยิ่งคิดไปถึงวันข้างหน้าหรือวันที่ยังมาไม่ถึง ก็อย่าไปคิดมันเลยค่ะ เพราะบางทีนะคะ อะไรๆที่เรากังวลไปล่วงหน้า มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ และแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าทุกข์ฟรี คิดไปก็เสียเวลาเปล่า โกงเวลาความสุขในปัจจุบันที่ควรจะมี อย่ามัวแต่ทุกข์กับอนาคตจนลืมปัจจุบันเลยค่ะ เพราะบางทีนะคะ ชีวิตคนเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวนานขนาดนั้น มันไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะได้ตื่นอีกหรือเปล่า อย่ามัวแต่กังวลกับอะไรที่ยังมาไม่ถึงมากจนเกินไป มองวันนี้ทำวันนี้ มีความสุขกับทุกวินาทีที่ยังหายใจอยู่ดีกว่า อย่ามองว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นความทุกข์ ให้คิดว่าเป็นความท้าทายใหม่ๆในชีวิต ที่เราจะได้เรียนรู้การแก้ปัญหา รู้จักใช้สติ รู้จักโลก รู้จักผู้คน รู้จักตัวเอง รู้จักการเติบโตที่มากขึ้น มันไม่มีใครไม่มีปัญหาในชีวิตหรอกค่ะ ทุกคนต่างต้องพบเจอมันในมุมต่างๆ ทั้งนั้น ไม่มีปัญหาก็ไม่รู้วิธีแก้ ไม่มีความอ่อนแอก็ไม่รู้จักความเข้มแข็ง ไม่มีความทุกข์ก็ไม่รู้จักความสุข เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ